ให้ได้โลกุตตรธรรมจริงๆนะ ในของข้อแล้วก็เรียบเรียง ความเป็นอนิจจังให้ครบถ้วน พร้อมที่จะพึงอาศัยกิเลสอยู่ไหม นั่น ถ้าพิจารณาอนิจจังไม่ครบ การที่จะพร้อมอยู่กับกิเลสมันจะไม่พร้อม เพราะกิเลสต้องพึงอาศัยอยู่จิตจะไม่ไปเป็นทุกข์กับมันจะไม่ไปยึดติดกับมันจิตมันจะเป็นโลกุตตรธรรม จิตมันจะอยู่กับองค์ศีลสมาธิปัญญา เข้าไปปกครองอีกทีหนึ่ง นะ เรียกว่าปกครองโดยศีลสมาธิปัญญา เมื่อปกครองอยู่ในศีลสมาธิปัญญาก็จะควบคุมให้เรานั้นเนี่ยอยู่ใน เขาเรียกว่าอนัตตาไม่ถืออัตตาเป็นตัวตนแล้ว นะ เพราะอะไรไม่ถืออัตตาเป็นตัวตนเพราะมัน เข้าใจในของอนิจจังทุกขังอนัตตาครบถ้วนแล้วไม่ไปยึดมั่นถือมั่นแล้วเป็นผู้เข้าใจอวิชชา นั่น เรียกว่าเป็นผู้รู้จักการเกิดการแก่การเจ็บการตายเวียนว่ายตายเกิดพึงอาศัย ในธาตุทั้งสี่มาอาศัยอยู่ชั่วคราวเห็นทุกข์เป็นธรรมดาเห็นสุขเป็นธรรมดา พิจารณาเป็นไตรลักษณ์แน่นหนาแล้วมันสบายจริงๆไม่ใช่เห็นทุกข์เห็นสุขเป็นธรรมดาแล้วไปบรรลุเป็นอรหันต์มรรคผลนิพพานยังไม่ใช่ ของเรานี่แค่ได้ ตัวแนวทางของโลกุตตรธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มาเพื่อไม่ให้ไปยึดมั่นถือมั่นเพื่อให้ปล่อยวาง นะ เพื่อให้ทุกข์ที่เรายึดมั่นถือมั่นมันเบาบางลง นะ มันจะไม่จิตมันก็จะได้ไม่ยึดกายมันก็จะไม่ยึดนี่มันยึดเอาไว้ตึงกายตึงใจโอ้โห นั่น ตึงมากๆปวดไหมเนี่ยปวดทางล่างเลยเนาะล้าวไปทางล่างเลยนั่นเออ